ไฟรูปแบตเตอรี่โชว์นะครับ Toyota Altis ปี สองพันสิบแปด นะฮะ มาดูที่ไดชาร์จนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนแปลงถ่านนะครับ สังเกตที่ไดชาร์จนะครับ เคาะไดมาแล้วนะครับนี่ฮะ เคาะตรงนี้ฮะ นี่ฮะ เคาะตรงนี้ฮะ ป๊อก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  ถอดสายพานออกมา คลายน็อตทั้งหมดสามตัวนะครับ มีตัวนี้ มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวข้างล่างนี่นะครับ ตัวข้างล่างก็จะเป็น ตัวยาวขนาดนี้ครับ ใช้เบอร์แปดนะครับ ขันน็อตสามตัว แล้วก็ ไขควง ขันออกมานะฮะ แล้วก็ จับแปรงถ่านออกมานะครับ นี่ฮะ เอาแปรงถ่านใหม่ใส่เข้าไปนะฮะ มันก็จะมี เต็มๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ขันสกรูใส่กลับเข้าไป แล้วก็ประกอบกับ ที่เดิมฮะ อันนี้คือแปรงถ่านที่หมดแล้วนะครับ เนี่ย เนี่ยไม่มีเลยฮะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ รูปแบตเตอรี่โชว์นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวต้องไปดูหน้าใหม่ทีนะครับว่ารูปแบตเตอรี่หายไหม เรียบร้อยครับ รูปแบตเตอรี่หายไปแล้วนะครับ เปลี่ยนแปลงถ่านครับ